น้ำกาแฟของเราได้แล้วนะคะสี่ออนค่ะ เน่ก็มาเทใส่คู่เป๊ะสองออนเลยค่ะ แค่นี้เองง่ายๆเลย เข้มข้นหวานมัน แล้วชงง่ายมากๆขนาดนี้เลยค่ะ เข้มข้นหวานมันตามสไตล์เอสเพรสโซ่เลยนะคะ ต้นทุนของคู่เป๊ะอยู่แค่สามบาทเท่านั้นเอง สวัสดีค่ะ เน่ Oriental Coffee นะคะ ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะ เน่ก็จะมาแชร์เมนูกาแฟอร่อยๆนะคะ แล้วก็ทำง่ายมากๆด้วยค่ะ ที่ว่าทำง่ายมากๆ เพราะว่าเน่ไปเจอสูตรใหม่มาค่ะ มาติดตามดูกันนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เน่จะมาทำเป็นเมนูเอสเพรสโซ่เย็นแก้ว สิบหก ออนค่ะ แต่ว่าสูตรใหม่ที่เน่พูดถึงนะคะ นั่นก็คือเน่มีคู่เป๊ะคู่ใหม่ค่ะสำหรับคู่เป๊ะคู่ใหม่ที่เน่พูดถึงนะคะ นั่นก็คือข้นจืด Teapot Extra ค่ะ ขนาด สามร้อยแปดสิบห้ากรัมนะคะ บวกกับตัว ทีพอตข้นหวานชนิดถุง อันนี้เป็นรุ่นใหม่เลยนะคะ ขนาด ห้าร้อย กรัมค่ะ สองตัวนี้ค่ะ เน่เอามารวมกันกลายเป็นคู่เป๊ะคู่ใหม่ที่ใช้ง่ายแล้วก็หวานมันอร่อยมากๆค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูค่ะว่าเราจะมีกรรมวิธีในการที่เราจะผสมคู่เป๊ะคู่นี้ยังไงบ้างนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าตัวนมข้นหวานเนี่ยค่ะ ข้นหวานทีพอตชนิดถุงแบบนี้นะคะ เราก็แค่ตัดเขาเท่านั้นเองค่ะ อันนี้ตัดเลยนะคะ ตัดเสร็จแล้วค่ะ เราก็เทค่ะ ข้อดีของแบบถุงนะคะ ก็คือ หนึ่งก็คือใช้ง่ายค่ะ สองก็คือเราสามารถรีดเขาได้จนหมดถุงเลยนะคะ นี่ก็รีดเลยนะคะ นี่ เทเลยนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะว่าแค่นี้เองค่ะ เราก็ได้มาเป็นคู่เป๊ะ คู่ใหม่ที่อร่อยหวานมันเลยค่ะ เดี๋ยวเน่จะมาทำเมนูเอสเพรสโซ่เย็นนะคะ อย่างที่บอกแล้วค่ะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะ มาแอบกระซิบไว้ก่อนนะคะ ดูให้จบคลิปค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเน่จะมาคำนวณต้นทุนให้ดูด้วยนะคะ ว่าต้นทุนที่เราใช้คู่เป๊ะกับกาแฟของเราอะค่ะ ต้นทุนแก้วละกี่บาทนะคะ ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเน่มาทำเป็นเมนูเอสเพรสโซ่เย็นค่ะ เอสเพรสโซ่เย็นเนี่ยเดี๋ยวเราจะใช้กาแฟนะคะที่สองช็อตค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ก็จะต้องมาใช้เป็นกาแฟด้ามชงน้ำไหลสองทางแบบนี้นะคะ แล้วก็บาสเกตสองช็อตแบบนี้ค่ะ แล้วเราจะดึงน้ำกาแฟออกมากันที่สี่ออน พอน้ำกาแฟได้แล้วนะคะสี่ออนค่ะ เดี๋ยวนี้ก็จะมาเตรียมนะคะ ตัวคู่เป๊ะของเราค่ะ สูตรของแก้ว สิบหก ออนเอสเพรสโซ่เย็นนะคะเนี่ยใช้น้ำกาแฟ สี่ ออน แล้วก็ใช้คู่เป๊ะเนี่ยสองออนค่ะ ถ้างั้นเรามาเทคู่เป๊ะเลยนะคะสองออนค่ะ นี่ก็เทเลยค่ะหนึ่งออน สองออน แค่นี้เองค่ะ เดี๋ยวเราก็รอน้ำกาแฟนะคะ น้ำกาแฟของเราได้แล้วนะคะสี่ออนค่ะ เนี่ยก็มาเทใส่คู่เป๊ะสองออนเลยค่ะ แค่นี้เองง่ายๆเลย คนให้เข้ากันนะคะ ใส่น้ำแข็งค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ง่ายไหม เห็นไหมคะว่าก็ได้สูตรเอสเพรสโซ่เย็นแบบง่ายๆแบบนี้นี่เองค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะว่าแก้วนี้เนี่ยเราจะได้เอสเพรสโซ่เย็นออกมาเนี่ยรสชาติเป็นยังไงบ้างค่ะ อ่า อืม เข้มข้นหวานมัน แล้วชงง่ายมากๆขนาดนี้เลยค่ะ เข้มข้นหวานมันตามสไตล์เอสเพรสโซ่เลยนะคะ ค่ะเนี่ยก็มาแชร์ให้แล้วนะคะสำหรับเมนูเอสเพรสโซ่เย็นแบบฉบับคู่เป๊ะค่ะ ค่ะทีนี้เรามาดูต้นทุนกันหลายๆท่านก็จะชอบถามเข้ามานะคะว่าเอ๊ะกาแฟแก้วหนึ่งแบบนี้เนี่ยเราต้องใช้ต้นทุนเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวนี้มาคิดให้ดูค่ะเริ่มต้นนะคะจากที่เราใช้คู่เป๊ะนี้นะคะตัวทีพอตข้นหวานห้าร้อยกรัมเนี่ยค่ะราคาที่ยี่สิบห้าบาทใช่ไหมคะแล้วก็มาตัว teapot Extra ข้นจืดนะคะอยู่ที่สามร้อยแปดสิบห้ากรัมเนี่ยค่ะอยู่ที่สิบเก้าบาทพอสองตัวนี้ค่ะพอเขามารวมกันเนี่ยราคาต้นทุนของคู่นี้อยู่แค่สี่สิบสี่บาทเองนะคะแล้วถ้าหากว่าต่อหนึ่งสูตรนะคะเราใช้อยู่ที่สองออนหรือว่าหกสิบมิลลิลิตรอะค่ะนั่นหมายความว่าเน่จะสามารถชงกาแฟแบบนี้ได้ทั้งหมดสิบห้าแก้วพอเป็นสิบห้าแก้วนั่นหมายความว่าเน่คิดมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะต้นทุนของคู่เป๊ะอยู่แค่สามบาทเท่านั้นเองนะคะแล้วทีนี้พอมาเป็นเอสเพรสโซ่เย็นแบบนี้นะคะเอสเพรสโซ่เย็นเนี่ยค่ากาแฟเท่าไหร่ล่ะก็สองช็อตนี่ให้ตีให้ว่าเอาเลขกลมๆนะคะก็คืออยู่ที่สิบบาทพอพอกาแฟสิบบาทค่ะบวกกับคู่เป๊ะสามบาทเป็นสิบสามบาทนะคะแล้วก็จะมีแก้วฝาน้ำแข็งตีให้ว่าสี่บาทแล้วกันค่ะ เพราะฉะนั้นแก้วนี้เนี่ยเอสเพรสโซ่เย็นแก้วนี้ของเน่นะคะต้นทุนก็คือสิบเจ็ดบาทเท่านั้นเองค่ะแล้วทีนี้เราจะขายเท่าไหร่ก็ดูตามกลุ่มลูกค้าของเราได้เลยนะคะแต่ว่าวันนี้เน่ก็มาแชร์ให้ค่ะว่าวิธีที่เราจะทำกาแฟ ง่ายๆ สบายๆนะคะ ชงอยู่กับบ้านก็ได้ไม่ต้องแบบว่าทำอะไรเยอะแยะมากมายค่ะ มีคู่เป๊ะสองตัวนี้เท่านั้นเองค่ะ เราก็มาได้เป็นเมนูกาแฟชาโกโก้อร่อยๆได้แล้วนะคะ ค่ะ ถ้ายังไงแล้วดูกันแล้วเนี่ยชอบหรือไม่ชอบนะคะ มาคอมเมนต์กันเอาไว้ที่ข้างล่างได้เลยค่ะ หรือว่าอยากจะให้เน่มาแชร์ความรู้เรื่องอะไร หรือว่าอยากจะแนะนำติชมอะไรก็ยินดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดติดตาม Subscribe Oriental Coffee Channel ด้วยค่ะ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆค่ะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เอสเพรสโซ่คู่เป๊ะค่ะ ขอบคุณค่ะ